สวัสดีจ้า รายงานข่าวสาวกอพราน ตอนนี้มาอยู่บนสะพาน ข้ามแม่น้ำ ระหว่างเมืองนอยอูมกับเมืองอูม วันนี้เป็นวันสงกรานต์ของชาวอูม ชาวนอยอูม เมืองที่อยู่ใกล้ ริมฝั่งแม่น้ำดานูบหรือโดเนาเขาก็จะมีกิจกรรมกันอย่างเช่นคราวที่แล้วก็มีการ งานโดเนาเฟสหรืองานฉลอง งานฉลอง สองฝั่งแม่น้ำดานูบ ก็งานออกร้านใน10ประเทศก็2 ปีจัดทีหนึ่งก็จบเสร็จสิ้นไปแล้ว และจากนั้นก็ วันนี้คือวันที่ 22 กรกฎาคม 2567 2024 ก็ทุกปีคงไม่ตรงกันหรอกเนาะ เขาก็จะมี งานคืนวันเสาร์ที่แล้วเนี่ยก็งานจุดเทียนลอยเทียนนะลอยกระทงเทียนลอยกระทง ในแม่น้ำดานูบไปตอนค่ำตอนกลางคืนเทียนก็จะไหลไปอย่างนี้แหละแต่ว่าฉันก็ไม่ได้อยู่หรอกฉันไป ทำปาร์ตี้โปเปียะนี่ซุ้มมูนี่ก็เป็นซุ้มเล่นน้ำได้จ้ะนี่ ซุ้มเล่นน้ำพวกเขาเรียกว่า จะเรียกยังไงเขาเรียกสงกรานต์นะเนาะสงกรานต์สงกรานต์อ้าวไป เราก็ดูเขาถ่ายดูกันเอา นุกหนานกันใหญ่เอา สาดน้ำวันนี้ไม่หนาวหรอกมันจะเล่นได้เฉพาะเดือน เนี้ย หน้าร้อนก็วันเดียววันเดียววันบ่ายวันเดียวเนาะนี่พวกซุ้มมูนี่ก็นั่งไปดูไปนะ ต้องมาจองนะที่มูนี่ ถ้าไม่จองก็มีโอกาสดอกแกเอ้ยเอา ไปเอาบายบายนะพนาพนาพนาผู้สาวเมือง อูมผู้สาวเมืองนอยอูม สนุกสนานกัน เนี่ย ซุมนุ่นกับบอซุมนุ่นนี่ก็คือฉีดน้ำไป พายเรือพวกนี้ ก็จะปล่อยไปก่อน ในช่วงเวลา 16 นาฬิกานี่ก็จะมีขบวนพาเหรดทางเรือ มีขบวนดนตรี แล้วก็บริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยเขาก็จะ จัด ตกแต่งกัน นี่คือแม่น้ำดานูบ หรือแม่น้ำโดเนาโอ้นี่ก็คือปีหนึ่งเขาก็จะมีครั้งหนึ่ง บางปีก็มีฝนตกแกเอ้ยนั่น อ้าว ก็มีแต่สาวๆหนุ่มๆแล้วเนาะแก ทางฝั่งนี่ก็ไป ไป บรรยากาศของฝรั่งฝรั่ง พอก็เลาะหมดแล้วแหละ แต่ละปี ปีนี้มีโอกาสดีก็คือ ได้เข้าสู่ระบบของ YouTube ก็เลยมีโอกาสดีๆ มาเล่าสู่ให้ฟังแล้วก็ถ่ายให้เห็นภาพที่ เป็นวัฒนธรรมของ ชาวยุโรปชาวเยอรมัน เลาะริมฝั่งแม่น้ำดานูบประเพณี เล่นสงกรานต์ของ ที่นี่เขาเรียกว่านาบาดา บาดก็คือ ที่ลุ่มที่แอ่งน้ำ ก็เลยเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้หรอกเขาเรียกนาบาดากับบาบาบา ดาดาไปกับเขาอ่ะพูดผิดพูดถูก ให้มีความสุขกันเด้อแม่น้ำบ้านเราก็ไม่ใช่แม่น้ำคงคาหรอกเนาะโอ้ นะบ้านเราก็มีคือกันนี่เขาบ้านเราก็มีแต่ของเราก็จะมีบนบกเนาะ แต่บ้านเขาเลยก็จะมีบนเรือลงเรือกันลงเรือ ก็ดูไปเรื่อยๆ ตอนแรกก็ว่าจะหาทางกลับบ้านก่อนนะฉันยังไม่กลับหรอกแก เอาถ่ายให้พวกแกได้ดูก่อน เอา นุกหนานนุกหนาน สาวเล่นเรือกันนุกเนาะฉีดน้ำพอ เอาสู เอาสูสูจะมีมากกว่านี้อีกเด้อ นี่อันนี้จิ๊บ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  จิ๊บจิ๊บพวกที่ด่วนลงก่อน พวกที่จะมา ชุดที่หลังก็หนุ่มกำลังทยอยมา นะเอาเรือแบบนี้ก็มีแกนี่ดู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  ถ่าย ขยายขยายให้ใกล้ๆ เป็นช็อกโกแลตอะไรนะขนมลูกอมเนาะ นี่มาดูสาวๆหมดนี่ เอาเข้าไป น้ำก็ไม่ลึกดอก น้ำไม่ลึกเท่าไหร่ เป็นบริเวณที่น้ำไม่ลึก แต่โดยปกติเขาก็จะไม่ลงกันไม่เล่นไม่อะไรกันนะแต่ว่า นี่ หน่วยรักษาความปลอดภัย โบกมือ ฉันก็โบกมือให้เขาได้ โบกโบก เขาโบกมือให้ฉัน ฉันก็กะกะเอาเหรอไป เขาต้องรู้สึกว่าเป็นฉันคนหนึ่งแล้วนี่เอาพ่อใหญ่นี่มาแล้วอ่ะ โลด ตามสบายเด้อตามสบายเด้อฉันอยู่ข้างบนนี่ เออนี่อ่ะธงเยอรมัน ธงเยอรมันก็มีดำแดงเหลือง หน่วยรักษาความปลอดภัยอ่ะ ทำตามหน้าที่แล้วพวกแก อ่ะตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะปล่อย เริ่มปล่อยสมาชิกลงเรือมาแล้ว ก็เริ่มมากขึ้น คุณนะ พวกอยู่ริมฝั่ง จ้า เออเอา เอาอยู่ดีมี เย็นกันเด้อ พวกอยู่ก็ฝั่งนู้นเอาไปดูซุมนุนดิ อ่ะซุมนุนซุมนุนอ่ะลูกใหญ่นะสูเอออ่ะ นั่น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  ประเพณีเขาเนาะการแต่งตัวแต่งกายก็ไม่ว่ากันแล้วแต่ แล้วแต่ อืม เออ เขาไม่ได้ เขาเป็นอย่างงี้ก็เป็นอย่างงี้เราจะไปว่าเขาอย่างงั้นก็ไม่ได้ <laughs> เป็นตามแต่มาทำเป็นไปตามธรรมดาธรรมชาติของ แต่ละ ชาติแต่ละประเทศนี่คือสงกรานต์ทางน้ำของเยอรมนีเขาเรียกว่า Nabada ก็จะมีอยู่ที่เมืองอูมนี่แหละระหว่างเมืองอูมและเมืองนอยอูม โดยเส้นทางน้ำคือแม่น้ำดานูบ แม่น้ำดานูบก็จะไหลผ่าน10ประเทศนะ ประเทศอะไรอะไรบ้างนี่ฉันไม่บอกเลยเพราะว่าไม่ได้เขียนมา <laughs> พวกแกต้องไปหาดูกันเอาเอง อ้าวเริ่มปล่อยกันมามากแหละขบวน นี่ก็เป็นลูกหลานของชาวบ้านชาวเมืองนี่แหละ เอาเป่าแกจะเป่านกหวีดไปไหนนี่ แกมีแรงไหมนี่ เป็นอะไร ฮะ มีแรงไหม เริ่มมามากแล้วนะอนูโอ้พวกซุ่มมือนี่ขยึกเอา บึดจำบึดจำบึดจำบึดเอาบึดจำบึดจำบึดจำบึดนี่พอดีพายเรือทวนน้ำไปแฮะ เขาบอกว่าอย่าพายเรือทวนน้ำโอ้ อย่าเอาเท้าราน้ำแต่ถ้าพายเรือทวนน้ำก็หมายความว่ามีความพยายาม ป๊าดดูซุมนี่ดูนี่ ซุมนี่เนาะซุมอ่ะมีการสาดน้ำกันอ่ะใช่ไหมพายสาด ว่าซ่านพวกลงพวกวายก็มีพวกวายน้ำก็มีอ้าว บึดจำบึดจำบึดจำบึด บึดจำบึดจำบึดจำบึด <laughs> เอาฉันก็พากไปเลยเนาะ <laughs> เอารายงานข่าวสาวปอพานให้ดูตรงแค่นี้ก่อนเนาะเออเอาเออเออนี่เออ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  นี่ค่ะสงกรานต์ สงกรานต์เอาแม่ขยึกใหญ่เลยพวกแกนี่ เอาฮึบฮึบ ฮึบฮึบเอาฮึบฮึบฮึบ ขอให้อยู่ดีมีเย็นกันเด้อ รายงานข่าวสาวปอพาน เทศกาลสงกรานต์ ฝรั่งฝรั่ง Germany ที่เมืองอูล์ม Neu-Ulm รายงานจากบนสะพาน น่ะ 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 มาละ โอ้ เห็นไหม เห็นไหม จักหน่อยเนาะ นานๆ อีกจักหน่อย โอเค ถ้างั้นก็ในช่วงรอบแรกนี่ก็เอาพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะทำให้ดู ถ่ายให้ดูอีกเนาะ รายงานข่าวสาวปอพราน สวัสดีจ้า